สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาเจ้าไปตักบลูเบอร์รี่นำกันเด้อจ้ะ สิไปตักเอามาเฮ็ดแยมเด้อจ้ะ ไปกันเลย พากันไปหมดทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง เทิงสี่คนเลย เอาเด็กน้อยไปนำ แต่ข้อยตักอยู่ผู้เดียว บลูเบอร์รี่ก็หลาย ข้อยไปตักวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์เป็นวันหยุด ข้อยก็เลยไปตักบลูเบอร์รี่ ข้อยก็เลยมาลงคลิปมื้อวันอังคารนี่ล่ะพี่น้อง มันก็หลายหลาย เพราะแต่ช่วงนี้ใบมันสิหลายนะ มันก็สิตักยากแหน่ ไว้สักไปปลายเดือน สิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้านี่ล่ะ มันก็สิตักง่ายเนาะ ใบมันก็เริ่มหล่น อันนี้มันก็ แต่บลูเบอร์รี่น่ะมันหลาย ข้อยก็ตักแป๊บเดียวล่ะ แต่มันก็เป็นคลิปสั้นๆ มาให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อ นี่ล่ะ ข้อยก็ตักได้ประมาณนี้ ประมาณ 4 กิโล เกือบ 4 กิโลก็ว่าได้ ถ้าข้อยล้างออกมานะพี่น้อง ข้อยก็ต้องไปนั่งเก็บใบเก็บหยังออกนี่ล่ะ ที่ข้อยล้างออกมาเป็นคลิปสั้นๆ เด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม